สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ วันนี้พิพิธภัณฑ์นะครับนำของเล่นนะครับมาให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เป็นการย้อนรอยในอดีตนะครับ ของเล่นอาจจะเป็นยุคเก่านะครับ วันนี้นะเป็นเรื่องของเกมนะฮะเกมนั้นคือ เรียกว่าเหวยฉีเหวยฉีก็คือเป็นลักษณะของคล้ายหมากล้อมเป็นหมากล้อมนะฮะของจีนนะสมัยก่อนนะครับ ทีนี้หมากล้อมของจีนในสมัยก่อนเนี่ยถูกเผยแพร่ไปที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีนะครับ ในญี่ปุ่นนะฮะก็เรียกว่าโกะ นะฮะจีนเรียกว่าเหวยฉีนะครับ มันมาดังตอนที่เขาญี่ปุ่นนะฮะก็เขามีสร้างสร้างนวัตกรรม แล้วก็สืบทอดมาแล้วก็เลยในเมืองไทยก็เลยบอกว่านิยมเล่นโกะนะครับ หากเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆเกม เอ็กซ์ โอ ที่เราเล่นหรือบิงโกนะฮะที่เราเคยไปเล่นเกมตามงานวัดนะครับ มาแนะนำของเล่นชิ้นนี้กันครับ นะครับ นะเป็น เป็นกล่องแบบนี้นะครับ โดยในกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ สีนะครับ สามารถได้เล่นใน สี่ คนสูงสุดนะครับ แล้วก็ใช้แม่เหล็กเป็นตัวดูด นะดูด นะดูดชิ้นตัวนี้ไปวางนะครับ ผมอธิบายเล่นง่ายๆแบบ เอ็กซ์ โอ แล้วกันนะฮะ ถ้าเล่นหมากล้อมมันก็จะยุ่งยากนะครับ เพราะตัวตัวเบี้ยมันจะน้อยนะครับ ทีนี้ปกติก็สมมุติมีผู้เล่นสองคนนะฮะก็จะดูดตัวสีนะครับ โดยใช้แม่เหล็กนะดูดหนึ่งชิ้นนะดูดไปวางนะครับ นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะดูดนะครับไปวาง นะครับ ของใครของมันนะฮะวาง นะครับ สีแดงดูดบ้างครับไปวางนะครับ วางลักษณะคือให้มันสมมติสามชิ้นแล้วบิงโก บิงโกก็คือในแนว ในแนว ในแนวตั้งแนวนอนหรือแนวเฉียงแล้วแต่นะครับแล้วแต่กติกาที่ตั้งกันนะครับ นี่คือลักษณะเลียนแบบคล้ายๆของ เหวยฉีของจีนนะฮะหรือหมากล้อมนะฮะเป็นชื่อไทยนะครับ แล้วก็ของญี่ปุ่นก็คือโกะนะครับ ถ้าเราเล่นง่ายๆคือเป็นเกม เอ็กซ์ โอ ในกระดาษนะฮะ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ แล้วก็เกม ถ้าเกมที่เล่นตามงานวัดก็คือบิงโกนะครับนะครับนี่คือนะครับของเล่นนะฮะที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ